ได้เดินทางมากับทีมวางสะพานนะครับ มาตั้งให้ก็เสร็จด้านนะครับ ด้านใน ฝนตกหนักกล่าว วัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็ มอบรถนะครับ หลังจากนั้นก็ มอบเสร็จ
จะเป็น อุบัติเหตุฉุกเฉินของรพ.สต.บางลึกนะครับ เมื่อท่านกำนันมอบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นผู้จัดการห้างหุ้นส่วนจำกัดบางลึกวัสดุภัณฑ์ 2019 มอบเงินอีก
มีผู้แทนจากท่อน้ำไทยวันนี้นะครับ ก็ได้มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยเป็นสักขีพยานมาถึงที่บางลึกได้นะครับ เดี๋ยวก็ได้ทราบจากท่านผู้บังคับหน่วย เกียรตินะครับ 5 4ลำดับนะครับ 5หน่วย และก็ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และก็สี่ท่านก็รับมอบจากท่อน้ำไทย
ครับผม
หลังจากนั้นกันก่อนนะครับว่า หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 บางท่านพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือ ที่ตั้งพื้นที่รับผิดชอบนะครับ จังหวัดชุมพร จังหวัดระนอง และจังหวัดสุราษฎร์ธานีทุกอย่างนะครับ เมื่อวันที่ 1 ที่ผ่านมานะครับ น้ำท่วมถนนผ่านนะครับ ได้เสร็จภารกิจนะครับ คือทุกนาทีนะครับ ทางผู้บัญชาการประชาชนเป็นหลักนะครับ ทุกนาทีผบ.บอกว่าออกทันทีครับ นะครับ เช่นกันครับท่านนายอำเภอนะครับ ในอำเภอที่ท่าแซะนะครับ อดีตครั้งก่อนก็ เมื่อก่อนนะครับ เคยเสริมนะครับ ไม่ว่าเป็นพริกแกงหรือว่า เลี้ยงหมูนะครับ
นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ให้เราได้รับรู้พอสังเขปนะครับ
ครับรถนักถลางนายอำเภอเมืองชุมพรกล่าว
ภาคใต้อุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดนะครับ ท่านสาธารณสุขอำเภอเมืองชุมพร ท่านนายกเทศมนตรีการบริจาคจากบริษัทภาคใต้อุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดนะครับ ให้กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางลึกนะครับ เพื่อใช้ในราชการนะครับ และก็ขอต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับด้วยความยินดียิ่งนะครับ แล้วก็โครงการพัฒนาพื้นที่หนองใหญ่ตามพระราชดำรินะครับ ในเขตพื้นที่ของเทศบาลตำบลบางลึก ทั้ง 12 หมู่บ้านนะครับ ก็มีตำบลบางลึกนะครับ มีเจ้าที่ประจำอยู่ 5 คนนะครับทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางลึกนะครับ ให้บริการที่ได้กล่าวมา ให้ทราบนะครับอำเภอเองก็ได้ร่วมกันนะครับทำงานกับทางท้องถิ่นและท้องที่นะครับของตำบลบางลึก
ภาคนะครับ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชุมพร ท่านนักรบณถลางในอำเภอเมืองชุมพรครับท่านนายกเทศมนตรีบางลึก ท่านกำนันสันตินะครับหอมละอ กำนันตำบลบางลึก ผู้ใหญ่ แล้วก็ผู้ร่วมพิธีที่เคารพทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่าน นายอำเภอเมืองชุมพรเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้การต้อนรับกำลังพลจาก กองบัญชาการกองทัพไทยในโอกาสนี้นะครับ พยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางลึกเนี่ยก็สามารถนะครับจะนำเอาไปใช้ในเรื่องของ ในส่วนของหน่วยมาตรการที่ 46 นะครับ ก็จะไม่กล่าวมาหรอกอย่างที่เรียนให้ทราบ หน่วยผมเนี่ยทำงานอยู่ที่ระนองมา 14 ปี ท่านนายอำเภอท่าแซะก็คงได้เคยทำงานกันมาก่อนครับเป็นปีแรกในหลาย ๆ ปี ซึ่งเราได้เข้ามาที่ชุมพรย้ำทหารนะครับต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสนะครับ ก็ท้ายที่สุดนี้นะครับ ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
แล้วก็ท่านกำนันสันติหอมละออกำนันตำบลบางลึกนะครับกราบเรียนเชิญนะครับ
ครับก็ ท่านผู้ใหญ่บ้านกำนัน
เลยใช่ไหมฮะ
นะครับนอหนูพอพานพอควาย.46 สุราษฎร์ธานีนะครับนอหนูพอในความเป็นจริงแล้วก็คือพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานว่า
รถทะเบียนนะ แล้วถ้าไม่
ของผมเนี่ยภารกิจนะครับ
ยินดียินดี
ไม่ได้แบกปืนเหมือนกับทหารอื่นเขานะครับของผมนี่สู้กับหญ้าฆ่ากับมด นะครับ
หมอ
นะครับ
ก็เป็นรถแบบ
จอบเสียมแทรกเตอร์แมคโครใช่ไหมครับ
ใช้อเนกประสงค์จริงอะนะ
ใช่ใช่ครับ ก็ทำงานกันนะครับในพื้นที่นอนที่วัด
เผื่อ ผู้ป่วยได้นะ
นะครับพี่ๆน้องๆของผมเองนะครับ
แต่นี่ค่าน้ำมันนี่ขอท่านนายแพทย์ทุกจังหวัดนะค่าน้ำมันนะ
การทำงานจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไม่เป็นพิธีการที่ทางกองบัญชาการกองพัฒนา
ต้องทำเป็นครุภัณฑ์ของ
มี 30 หน่วยทั่วประเทศ
ใช่
นะครับจะแต่งชุดแบบนี้ตลอดที่เข้าหาพี่น้องประชาชน
ใช่แล้วเรายืมใช้ไง เพราะว่าเราสามารถทำเป็นครุภัณฑ์หลวงได้
นะครับฉายาว่านักรบยศถาบรรดาศักดิ์
ใช่ไหมบางครั้งก็ไม่สะดวกใช่ไหมแต่ถ้าอย่างนี้เราไปดัดแปลงให้เป็นรถอเนกประสงค์ได้เลย
นะครับ เลยให้พระราชทานชุดแบบนี้เป็นนักรบสีน้ำเงินให้ไป
ดีฮะ ไทย
จะไม่แบ่งแยก
แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้นะ
ชนชั้นนะครับ
พยายามไป
เพื่อให้พี่น้อง
หลายๆแห่งที่เขาขาดแคลนช่วยเขา
ได้มีโครงสร้างพื้นฐาน
นะฮะ
เห็นว่า
แต่เข้าใจนะ
เมื่อก่อนนี่
มันขาดแคลนนี่เข้าใจเลย
สถานี
ไม่
ดีใจมากครับที่ได้รถ จากบริษัทหรือว่าดูแลพี่น้อง ที่ป่วยที่งานฉุกเฉินนี่ก็ได้ทันใจทันท่วงที นะครับ
2019นะครับมอบเงิน 10,000 บาทให้กับรพ.สต.บาง
การทหารพัฒนา ผู้แทนบริษัทภาคใต้อุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดดีนะครับที่ได้รับเกียรติเป็นตัวแทนรับมอบรถยนต์จากท่าน พันเอกตวงทิพย์ ติณเวส ผู้แทนจากกองบัญชาการกองทัพไทยในนามของบริษัทภาคใต้อุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด เพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางลึก ใช้ปฏิบัติงานด้านการสาธารณสุขช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วยในพื้นที่รับผิดชอบ เยี่ยมเยียนผู้ป่วยติดเตียง ตลอดจนส่งตัวผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลที่มีขีดความสามารถในการรักษาที่สูงกว่า การได้รับมอบรถยนต์นับว่าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างยิ่งครับ ผมก็รู้สึกยินดีนะครับและขอขอบคุณแทนพี่น้องประชาชนตำบลบางลึก โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางลึกก็จะนำรถยนต์ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ท่านต่อไปท่าน นายแพทย์ท่านสาธารณสุข รับมอบของที่ระลึก จากตำบลบางลึกนะครับ
ช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนในตำบลลึกเราต่อไปนะครับผม